ผมร้อยตำรวจเอกอนุชา ฟองพนม รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรกุดชุมปฏิบัติหน้าที่พนักงานสอบสวนเวร ประจำวันที่
ผมร้อยตำรวจเอกทวีบุญศรีรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรกุดชุม ปฏิบัติหน้าที่ร้อยเวรป้องกันปราบปรามประจำวันที่ 9 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2566 ระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติครับ อมไหม นะครับคืออันดับแรกก็คือมีภาพถ่าย อาวุธปืนไฟฟ้านี่แหละก่อนนะครับส่วนความชำนาญความรู้เราค่อยมาศึกษาเอานะครับ
มันอยู่ด้านซ้าย ด้านนี้เพราะว่าเรา ถนัดขวาต้องเอาตรงข้ามกับปืนหลัก
อันนี้ปืนฝรั่ง
เลเซอร์
ปืนฝรั่ง
ล่าสุดนี่นะล่าสุด
นี่แหละครับร่มเสือ
ครูบอสครูบอสนะ
ยืนด้านหน้าเลย
ครูบอส ดู ในแถวเอาหมด
แบตจะมาใส่ดิ
หมด แบตหมดแถว
กระสุนมาต้องใส่
ขยับเข้ามาครับขยับเข้ามา หมดหนึ่ง นั่งราบตั้ง
มันจะมีสอง
วันนี้มันมีเลเซอร์ไหม ส่วนเลเซอร์
เอา
เลเซอร์มันไม่มีว่ามันสิมีสอง ถ้าใส่ลูกมันจะสิมีสองปุ่ม
เอาให้มันได้รูป กระสุนไปไหนกระสุนเอากระสุนมาช่วยหน่อย
ถือให้เบิ้งซื้อมา
ถือว่าเดี๋ยวก็
โน่นนี่นั่นระยะหวังผลเท่านี้
ฟังครับฟัง
ปืนเลเซอร์กับ
เทเซอร์
ซองมันนี่มันเหมาะสำหรับคนถนัดขวาครับเพราะว่ามันทำซองมา ให้ใส่ทางซ้ายมือ คือมันต้องจับข้างขวาครับ ถ้าถนัดซ้ายมันต้องใส่ด้านนี้ เพราะว่าถ้าถนัดขวาเราจะมีปืนประจำกายใช่ไหมครับอยู่ข้างนี้ มันต้องใส่ตรงข้าม เพื่อที่เวลาจะใช้ปืนอย่างใดอย่างหนึ่งจะได้ไม่ติดขัดครับ ปืนเลเซอร์เราก็จับ แล้วก็กดออกมาปกติครับ หนึ่งกระบอกนี้สามารถใส่ได้2ตลับ4นัด1ตลับจะมี2นัดครับ ลูกปืนจะเป็นอย่างนี้ครับ
เอาบรรจุให้ดูหน่อย
บรรจุบ่ได้เพราะ
บรรจุได้ไหม
ไม่ให้บรรจุ
คือแบ
ถ้าบรรจุก็ยิง
ตนี้มีอายุการใช้งาน2ปี ถ้าจะใช้หรือไม่ใช้เราต้องจำหน่ายครับ เพราะว่าเขากำหนดให้แค่2ปี ถ้าเลย2ปีไปเราต้องจำหน่ายทิ้งครับ แบต
2 ปีหรือ500 ครั้ง
ครับหรือ500ครั้ง เราสามารถเอาไปใช้ระงับเหตุได้ โดยไม่ต้องใช้ลูกก็ได้ครับ เพราะว่าลูกมันเรายิงแล้วเราต้องทิ้งเลย เราไม่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ครับ อันนี้เราสามารถใช้จี้จุด อย่างเช่นผู้ต้องหาที่ ตัวใหญ่เราไม่สามารถควบคุมได้ เราสามารถจี้จุดลงไปอย่างนี้ได้ครับ
เอาไปชิดเลยบ่
ใช่ครับ
ไม่ใช่ยิง
ไม่ครับเอาจี้จุดไปเลยครับ
โอเค
เรา ยิงตรงนี้ครับ จุดที่เรายิงได้ก็คือที่เป็นสีเขียวเนี่ยครับก็คือ
ไอตัวนี้เครื่องช็อต
พื้นที่ปลอดภัยครับถ้าสีเหลืองนี้อันตรายครับ เหมือนถ้าสมมุติเขาเป็นโรคหัวใจเรายิงตรงนี้เขาอาจจะ เกิดอันตรายได้ แต่ เขาฝึกมาแล้วไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายแน่นอนครับ
ลูกในนี้มันจะเหมือนลูกธนู จะมีเงี้ยง
ครับมัน
ถ้าเข้าไปนี่ต้องดึงออกมาตรงๆ
คือเบ็ดกอปลาไหมครับเขายิงไปมันจะปักหมด
เนี่ยลูกตัวเนี้ยแล้วก็เวลาเรายิงเสร็จแล้วก็เก็บถอดตรงนี้ไปม้วน ใส่ถุงพลาสติกมาส่งให้ร้อยเวร
อันนี้ ร้อยเวรสามารถใช้ได้เลยครับ ถ้าเกิดไประงับเหตุ
มาส่งให้พนักงานสอบสวนเป็นหลักฐาน
เหมือนคนเมาอาละวาดหรือ ผีบ้าครับผีบ้าคลุ้มคลั่งครับ
หลายความคิดครับเพราะว่าทุกคนมันต้องมีประสบการณ์
แต่เราไม่ควรใช้ตอนที่เขาถือ อย่างมีด หรือที่เป็น อันตรายครับ เพราะว่าเรายิงไปมันจะ ควบคุมสติควบคุมร่างกายไม่ได้ชั่วขณะครับ กลัวเขาจะล้มไปคุบมีดอย่างนี้นะครับ มันยากเอา อย่างปืนเนี่ยครับ
อันนี้เป็นลูกปืน
เรา ใส่ถาด
กรณียิงจี้เนี่ยหมายถึงว่า
ไอ้นี่ลูก
ต้องให้มันโดน
ครับจี้จุดไปเลยครับจี้จุดอย่าง
เนื้อเนี่ย
ต้องโดนเนื้อ
นี้ไปเลยครับ
จี้กับตัวเลย
เท่านั้น โดนไม่ผ่านผ้า
ครับ
แล้วก็กดเลยเหรอ
ก็อาจจะหลุด
มันจะช็อตเหรอ
เราจะเปิดนะครับเปิด
ต้องโดนเนื้ออย่างเดียว
นี่ก็ใส่เด้อ
ขึ้นมาเนี่ยครับ เราสามารถยิงได้เลยครับ
อ๋อมันจะเป็นไฟฟ้าช็อตใช่ไหม
เรายิง เนี่ยครับมันจะเป็นไฟเลเซอร์ แต่อันนี้เราไม่ได้ใส่ลูก
นะ
ไม่เป็นไร เรายิงได้เรายิงกดแล้วก็ปล่อยเลยครับ
อ๋อมันเป็นไฟฟ้า
ครับมันจะเป็นไฟฟ้า
ไอ้นี่อันนี้ช็อตมันเถอะ
อันนี้คือช็อต
ช็อตแล้ว
5 วิมันจะตัดเองครับ
อ๋อ
หรือถ้าเขาถือมีดเข้ามาใกล้เราเรา
เออสับ
กดขู่ก็ได้ครับ
อืม
หยุดอย่าเข้ามาหยุดอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่างนี้ได้ครับ ครับ
อืม
อย่าเข้ามาจะใช้ปืนไฟฟ้าอย่างเงี้ยครับเหมือนที่เราจะใช้อาวุธปืน
ใช้กระบอง ใช้กระบองใช้อาวุธปืนเนาะ
ครับเราก็ ลงต่ำลงต่ำแล้วก็หยุดอย่าเข้ามาไม่งั้นจะใช้ปืนไฟฟ้าอย่างนี้ก็ได้ครับ หรือเราจะยิงจี้จุดลงไปเลยก็ได้ครับ อันนี้ จี้จุดเราจี้ไปที่ขาเลยครับ
ลอง
โอ้อันนี้เคยถึงแล้วนี่
ลองไอ้บ้านเนี่ย
อันนี้เคยถึงแล้วนี่รุ่นนี่
แล้วเวลาที่ยิงครั้งเดียวใช่ไหมกดครั้งเดียว
นี่รุ่น ครับกดครั้งเดียวเราก็ปล่อยเลยครับ
ปล่อยเลยให้แต่ตัวไอ้มือปืนต้องตกกดอยู่กับตัวเขาถูกไหม
ปล่อยเลย เราก็จี้ใช่ครับ ใช่ครับเราสามารถเอาใส่เสื้อผ้าอย่างนี้ได้ครับมันจะ
ตัวที่เนื้อ โอเค ระหว่างที่กดเนี่ยถ้าตำรวจเขาไปจับจะช็อตตำรวจด้วยไหม
ไม่ครับ
ไม่ช็อตใช่ไหม
ไม่ช็อตครับ ขออาสาหนึ่งคนครับ
อย่าไปยิงเด้อ ห้ามยิงเด้อ
ใส่ที่เดียวสอง
สองแม็ก
แม็ก
สองแม็ก
สองแม็กครับมันได้
แต่มันจะยิงออกไปทีละ
ยิงทีละ ยิงทีละสองลูก
ทีละแม็ก
แต่ห้ามยิงนะครับตอนนี้ห้ามยิง
แม็กหนึ่งจะมีสองลูก
ไหนใครจะเป็นไอ้แมวไอ้
หัวยาดิ
ไม่ได้ครับ
อันนี้มันจะไปพุ่งไปนี่ตรงนี้
อันตราย โอเค
อันนี้ผมจะลองมันจะเป็นเลเซอร์สองด้าน
มันจะเป็นเลเซอร์สองตัว
ใช่เหรอคุณ
ไอ้ป๋าบน
ว่าแม่นหุ่นมาหันไหม
ไอ้ท่านสารวัตรเพื่อว่าไปเอารถไม่งามมาเนี่ยว่าท่าน
ลูก
เมตร
หวังผล
ที่ยิงใช่ไหม
ครับนี่ครับถ้าเราใส่ลูกมันจะเป็นสองไอ้จุด
อ๋อ ใส่แม็กแล้วนะครับใส่ลูกแล้วนะครับ
เราถ้าเรา
ต้องมีขั้วบวกขั้วลบถูกไหม
ครับเรายิงไปหนึ่งครั้งนี่มันจะไปสองจุด
ขั้วบวกขั้วลบให้ครบวงจรถ้าไม่ครบอะไม่ช็อต
อ๋อ
เรายิงไปแล้วถ้าเขาล้มลงแล้วเขาลุกขึ้นเรากด จี้ซ้ำได้ครับเราไม่ต้องยิงอีกก็ได้ กดตรงนี้ครับ
เวลายิงซ้ำนี่กดตัวนี้ป่ะ
ครับ ถ้าเราจะยิงไปอีกไอ้แม็กนี่เราก็ยิงได้ครับ
ใส่
ไม่เป็นไร
ตัวนี้นี่
เดี๋ยวเราที่จุดเดียวผมขออยาก
ทำความรู้จักกับปืนไฟฟ้า
ขอทั้งไหนมาเนี่ย นี่บ่
กันมันลั่นเข้าใจไหมเนี่ย
ข้างล่างข้างล่าง
มันกันมันลั่นเนี่ย
นี่คือกลับด้านเหรอได้ไง
ไม่
มันจะ
กันมันลั่นเขาให้จับแบบนี้
เผื่อมือเราไปโดน
ที่จะเอาออกอ่ะ เผื่อมือเราไปโดนไกมันจะ
อันนี้คือจะใช้แล้วใช่ไหม
ใส่มือเรา
แต่เรายังไม่ใส่แบตก็ได้
ไม่ ที่ใส่
การใส่
จะใส่ลูกจะยิงอ่ะจะใช้อ่ะ
ความปลอดภัยครับ
จะใส่ลูกไว้ความปลอดภัยเขาให้จับแบบนี้ลูกอ่ะ
นี่คือการจับนะครับ
จับใส่อย่างนี้จะหันมาหาตัวเอง อันนี้ปุ๊บมันก็จะเข้าเสร็จก็กดเข้า
ล็อกแล้วครับ
ทีนี้ไอ้ตรงเนี้ย ถ้ากดไป